สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงที่สอง Art Talk Live นะครับ เพิ่งตื่นเลยครับพี่ อ๋อ เพิ่งตื่นครับผม ใช่ครับ ตั้งแต่เช้านี้เพิ่งตื่น เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมเป็นครั้งที่สองนะครับ เจมส์เจมส์พี่โทรหา แป๊บหนึ่ง ตื่นใช่ป่ะ ไม่เกินยี่สิบนาทีเจมส์ครับ สวัสดีท่านนะฮะ ก็ผมแวะมาสั้นๆนิดนึงนะ ผมแวะมาสั้นๆนิดนึง สักครู่นะครับ โอเค จะมาอัปเดตสั้นๆ สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ใช้เวลาไม่นานนะ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะรวบรัดตัดความให้ ให้เห็นนิดนึง ว่ามันมีอะไรสำคัญจะเกิดขึ้นบ้าง ต้องมาเล่าเรื่องนี้ฮะ โอ้โห ฟังดีนะเพื่อน ผมจะเล่ารวบรัดตัดความไม่นานมาก เพราะว่า อยากจะเล่าเรื่องทรัมป์ให้ฟัง ตอนนี้มันมีความตึงเครียดเกิดขึ้นพอสมควรจริงๆนะครับ ตอนนี้ความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีหลายภาคส่วน บ้านเราตีหนึ่งเจ็ดนาทีเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ประมาณสักตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้นะครับ คือประเด็นมีอยู่ว่าเพื่อนๆ ปรากฏว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เอาเอาตลอด เอาตั้งแต่ สี่ห้า วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์เนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับดรทรัมป์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมจะอัปเดตให้แล้วมันส่งผลต่อโลกอย่างแน่นอนนะ เพื่อนๆ ผมไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ทรัมป์ไปบุกโจมตี เวเนซุเอลาเนี่ยนะครับ ควบคุมตัวนิโคลัสมาดูโรไปเรียบร้อยเนี่ย ล่าสุดเนี่ยผมรวบรัดตัดความนะ หนึ่ง ตั้งรองประธานาธิบดี เป็นรักษาการประธานาธิบดี แม้จะเป็นคนของมาดูโรก็ตาม แต่เพื่อเป็นการป้องกันมิให้เกิดการจลาจลหรือว่าสงครามกลางเมือง สอง สองนะครับ สองเนี่ยเขาเข้าไปควบคุมแบบเบ็ดเสร็จแล้วนะ คือเกือบๆจะเบ็ดเสร็จเลยแหละในการ คือใช้คำพูดว่า เวเนซุเอลาต้อง ให้สหรัฐควบคุมดูแลน้ำมัน ดิบทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วไอ้ที่ตึงเครียดเมื่อคืนนี้ คือหลังจากที่เปิดปฏิบัติการควบคุมน้ำมันนะครับ และก็บริหารจัดการประเทศ เมื่อวานนี้ทรัมป์ใช้ เรือรบ ไป เขาเรียกว่าไปจับกุม นะครับ ไปควบคุมเรือบรรทุกน้ำมันที่ติดธงรัสเซีย นะครับ ที่ติดธงรัสเซีย สองลำนะแล้วตึงเครียด ท่านผู้ชมตึงเครียด นะครับ ตึงเครียด ทีนี้ขยับไปอันนึงเนี่ย ปรากฏว่า เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมทรัมป์ได้พูดสักสองสามเรื่อง ค่อยๆจากเบาไปหาหนักนะทรัมป์บอกว่าท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดส่งของขวัญกดเคาะใจ ขอบคุณสปอนเซอร์รายการของเราด้วยนะครับทรัมป์บอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขา มีคำสั่งห้ามไม่ให้บริษัทเอกชน ในการจ่ายเงินปันผล dividend yield ในการจ่ายโบนัส แล้วก็ห้ามผู้ที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยเอาเงินเอาเงินเอาเงินรายได้ต่างๆเนี่ยย้อนกลับมาซื้อหุ้นคืน no ห้าม เพราะต้องการที่จะให้บริษัท weapon หรือบริษัทผลิตอาวุธต่างๆเนี่ยที่เป็น corporation ต่างๆเนี่ยนะครับ เร่งดำเนินการในการผลิตอาวุธโดยด่วน เพราะตอนนี้กระบวนการในการผลิตอาวุธของสหรัฐมันค่อนข้างล่าช้าอย่างมากจริงๆ อันนี้คืออันนึงนะเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดสองขวัญสุดขอใจนะครับขอบคุณมากครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับทรัมป์บอกต่อว่านะทรัมป์บอกต่อว่าเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยผมคาดหวังว่าสภาคองเกรสควรจะปรับเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหมนะครับขยับขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเดิมทีเนี่ยงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ก็คือปีนี้อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง แสนดอลลาร์สหรัฐทรัมป์บอกปีหน้าคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับอยากให้มีการปรับเพิ่มนะครับอยากให้มีการปรับเพิ่มงบประมาณของกระทรวงกลาโหมกระทรวงสงครามของเขาเนี่ยงบอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะท่านผู้ชมแต่มันต้องผ่านสภามันต้องผ่านสภาคองเกรสทั้งวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรซึ่งตอนนี้พรรครีพับลิกันของทรัมป์เนี่ยครองเสียงข้างมากอยู่ทั้งสองสภาแต่ช่วงปลายปีมันจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมเลือกตั้งสส สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่งและเลือกวุฒิสมาชิกหนึ่งในสามโอเคไหมฮะทีนี้ปรากฏว่าท่านผู้ชมทรัมป์บอกต่อว่าเฮ้ยอยากได้งบประมาณตรงนี้พูดง่ายๆว่าทิศทางตรงนี้มันขยับขยายไปเป็นทิศทางเรื่องของการเตรียมที่จะก่อสงครามหรือไม่หมายถึงว่าไม่ได้ก่อสงครามหรอกหมายถึงว่าในเชิงมิติความมั่นคงเนี่ยเขาต้องการที่จะได้พื้นที่พื้นที่นั้นเพิ่มเติมอีกหรือไม่ในการที่อ้างอิงเรื่องของหลักการเรื่องความมั่นคงแห่งรัฐของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วยังไม่จบแค่นั้นท่านผู้ชมฮะยังไม่จบแค่นั้นนะครับปรากฏว่าโหล่าสุดอันนี้อันนี้น่าตกใจฮะน่าตกใจนะว่าทรัมป์เนี่ยบอกว่าเขามอบหมายให้มาโกรูบิโออ่ามาโกรูบิโอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐซึ่งมีกำหนดการเตรียมจะพบกับย้ำนะครับเตรียมจะไปพบกับผู้นำของเดนมาร์กในสัปดาห์หน้าย้ำนะครับมาโกรูบิโอเตรียมจะไปพบบินไปพบผู้นำเดนมาร์กในสัปดาห์หน้าพูดง่ายๆว่ามาโกรูบิโอบอกว่าทรัมป์ต้องการที่จะซื้อหรือดีลเรื่องของเกาะกรีนแลนด์ที่ผมเล่าให้ฟังไว้แต่เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับต้องต้องการเกาะกรีนแลนด์นะซึ่งเป็นของเดนมาร์กเล่าไปแล้วเกาะกรีนแลนด์เนี่ยบริหารปกครองตนเองแต่เป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กอยู่ นะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่าท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่า วรรคทองสำคัญที่มาโกรูบิโอบอกเนี่ย เขาบอกว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ เขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่ทางการทูต ในฐานะตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็คือไปพูดไปคุยไปเจรจาแหละ จะเช่าจะซื้ออะไรก็ว่าไปได้ไหม ท่านผู้ชมปรากฏว่าแต่เขาบอกว่า แต่สำหรับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี President Trump เนี่ย เขายืนยันว่าไม่ปิดโอกาสในการใช้กำลังเพื่อไปสู่การบรรลุเป้าหมายฮะ ไปสู่การบรรลุเป้าหมาย ทีนี้ถามว่าพี่อาร์ตแล้วไงแล้วไง สักครู่สักครู่สักครู่ ผมจะให้ดูฮะ โอ้โห ผมจะให้ดูภาพภาพนี้ นี่ครับ ใครที่อยากเห็นไปที่บ้านฟ้าบ้านแดง โอเค คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้มีรายงานว่า เดนมาร์กเนี่ย ตระเตรียมนะครับ ท่านผู้ชมฮะ คือหลังจากที่ทรัมป์ประกาศแบบนี้ ปรากฏว่ามันกลายเป็นความตึงเครียดระหว่างชาติภาคีสมาชิกในนาโต้ด้วยกัน แล้วเล่าย้อนนิดนึงท่านผู้ชมฮะ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ย เอ่อเขามีการประชุมอยู่วงวงหนึ่งที่ที่ที่ปารีสฝรั่งเศส และปรากฏมีผู้นำฝรั่งเศส เอ็มมานูเอลมาครองนะครับ มีผู้นำอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์ มีผู้นำเยอรมนี มีผู้นำอิตาลี ร่วมกับผู้นำโปแลนด์ สเปน แล้วก็เดนมาร์ก เขาแถลงการร่วมกันว่า เอ่อ พื้นที่บริเวณเกาะกรีนแลนด์เนี่ย มีเฉพาะเดนมาร์กเท่านั้น ที่ได้สิทธิ์ในการบริหารจัดการ และเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของเกาะของเกาะกรีนแลนด์ ของเกาะกรีนแลนด์นะครับ พอประกาศแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มาโก รูบิโอก็บอกว่าเดี๋ยว week หน้าเขาจะไปพบผู้นำผู้นำของเอ่อผู้นำของเดนมาร์ก ท่านผู้ชมแต่ว่าที่เห็นเนี่ย นี่เป็นสำนักข่าวเอล สำนักข่าวต่างประเทศนะท่านผู้ชมฮะ เขาพาดหัวข่าวบอกว่าเดนมาร์ก is preparing for the unthinkable คือเดนมาร์กอยู่ระหว่างเตรียมตัว ในสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ นะครับ ในกรีนแลนด์ In Greenland there is nothing to bomb มันไม่มีจะไม่มีทางเกิดระเบิดอะไรขึ้น มันไม่มีอย่างนี้นะครับเขาบอกต่อว่า Copenhagen's strategy is to seek dialogue with members of the Trump administration is considered to be more pragmatic ก็หมายถึงว่าเนี่ยเดี๋ยวจะจะคุยกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของทรัมป์นะครับนี่เป็นรายงานจากกรุงโคเปนเฮเกนนะครับโอ้โหนี่มีรายงานเพิ่มเติมนะเขาใช้คำว่าท่านผู้ชมเขาใช้คำว่า Denmark is not an enemy of the United States เราไม่ใช่ศัตรูของสหรัฐนะตึงเครียดนะท่านผู้ชมตอนนี้ตึงเครียดจริงฮะนะครับคือคือท่าทีทรัมป์เนี่ยตอนแรกเราประเมินว่าเฮ้ยหลังจากเวเนซุเอลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาพูดถึงกรีนแลนด์เนี่ย we need Greenland we need Greenland เนี่ยเราน่าจะบอกว่าเฮ้ยยังหรอกยังหรอกเขาพูดไปงั้นแหละนะครับปรากฏว่าท่านผู้ชมฮะทรัมป์เอาจริงดูเหมือนจะเอาจริงแล้วบอกว่าอันนี้อันนี้เออเขาบอกว่า but it's difficult to imagine imagine Prime Minister Jens Frederik Nielsen นะครับ changing location every night คือตอนนี้มันมีรายงานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันมีรายงานว่าท่านนายกรัฐมนตรีของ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 เดนมาร์กเนี่ยมีการเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่ในการอยู่อาศัยเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเออเฮ้ยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนพื้นที่อยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วบอกต่อด้วยว่า all protect by uh, Praetorian Guard like Maduro แล้วตอนนี้มีการสั่งการให้มีการคุ้มครองโดยกองกำลัง Praetorian Guard ส่วนตัวนะครับทีนี้เขาบอกต่อว่า Denmark is not an enemy of the United States เราไม่ได้เป็นศัตรูสหรัฐนะ but an ally แต่ในฐานะที่เป็นพันธมิตรด้วยกันเนี่ย and one of the most loyal Although Nielsen, a Greenlander, respond to the White House growing aggression by saying no more pressure, no more ins, uh, insinuations, no more fantasies, which is statement from Washington. It seems clear that expectation is no fantasy at all. ก็หมายถึงว่า คือเขาคาดหวังสัญญาตัวนี้มันจะไม่มีนะนะครับโอ้น่าสนใจฮะน่าสนใจนี่ครับอันนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมนะแล้วแล้วปรากฏว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ อ่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูรายงานรายงานจากเอ่อ เดี๋ยวดู บี บี ซี เดี๋ยวดูสำนักข่าวต่างประเทศนิดหนึ่ง อันนี้ อันนี้ดูก่อนอันนี้ให้ดูนี้ ย้อนกลับไปเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โอเค ท่านผู้ชมที่เห็นเนี่ยตรงกลางเนี่ยใครอยากดูไปบ้านบ้านแดงบ้านฟ้าช่องอาร์ตเอกรัฐนะครับ ที่เห็นตรงกลางเนี่ยนี่คือพีทโทษตรงกลางคือมาโกรูบิโอ คือรัฐมนตรีต่างประเทศ นะครับนี่คือรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับแล้วก็ซ้ายมือเนี่ย คือพีทเฮกเซต คือรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีกระทรวงสงครามของสหรัฐ นะครับเขาบอกว่า uh, the ยู เอส Secretary of State Marco Rubio said he plans to meet เขามาโกรูบิโอเตรียมที่จะไปพบ กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเดนมาร์กในสัปดาห์หน้า นะครับ After the Trump administration uh, double down on its intention to take over Greenland หลังจากที่ทรัมป์เนี่ย นะครับได้บอกถึงกระบวนการในการที่คือพูดง่ายๆพูดถึงเดนมาร์กอยู่หลายครั้งและสองสามครั้งแล้ว นะครับ The Strategic Arctic Island ก็หมายถึงว่าภูมิภาคอาร์กติกตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กอยู่ณวันนี้ โอ้โหนี่ทรัมป์พูดบ่อยมากนะครับ ล่าสุดมีรายงานนะครับว่า โอเค Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen เนี่ยก็หมายถึงว่าทุกท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเดนมาร์ก นะครับของเดนมาร์กเนี่ย เอ่อรวมไปถึงเนี่ยผู้ว่าการที่ปกครองกรีนแลนด์อยู่เนี่ยนะครับ his Greenland counterpart เนี่ย Vivian Motzfeldt เนี่ย เอ่อ has requested a meeting with Rubio เดี๋ยวต้องคุยกันกับ Rubio หน่อยโหมันมันเดือดแน่ท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่ เอ่อกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ กระบวนการเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ได้รับสัญญาณมานะ According to a statement post Tuesday to Greenland government website, previous requests for meeting were not successful. หลังจากที่ก่อนนั้นมีคำจะจะพูดคุยรอบหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ นะครับ เอ่อรูบิโอบอกต่อว่า จริงๆเนี่ยเอ่อตัวคณะผู้บริหารฝ่ายรีพับลิกันเนี่ยก็เอ้ย คือมุมมองที่ ในกระบวนการในการจะซื้อ เขาใช้คำว่า purchase Greenland เนี่ยมันก็เราต้องการจะซื้อนั่นแหละ ซื้อซื้อกันง่ายๆอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ แต่ as opposed to using military force มันไม่ได้หมายความว่าจะปิดโอกาสในการที่จะใช้มาตรการ เขาเรียกว่ามาตรการทางกองกำลังทหารอยู่แบบนี้ไม่ปิดโอกาส โหเดือดจริง นะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มันมีรายงานล่าสุดมาแบบนี้ ในวันพุธที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เนี่ย เอ่อ รูบิโอบอกกับนักข่าวของ The Washington Post นะครับว่า ทรัมป์เนี่ยได้หารือพูดคุยเกี่ยวกับการกระบวนการเข้าครอบครองกรีนแลนด์ตั้งแต่ first term ก็คือหมายถึงสมัยสมัยแรกเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนแล้ว นะครับเมื่อ หกเจ็ด ปีก่อน That's always been the president intent มันคือความเจตนาตั้งใจของโดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วรูบิโอรูบิโอบอกแบบนี้นะครับเอ่อแต่ว่าย้ำว่าเฮ้ยเนี่ย he is not the first ยู เอส president that has examined or look at how we could acquire Greenland แต่ย้ำนะว่าเฮ้ยไอ้ที่พูดเรื่องกรีนแลนด์เนี่ยไม่ใช่ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้นำสหรัฐคนแรกที่พูดเรื่องนี้ไม่ใช่นะก่อนหน้านี้มันมีแล้วนะครับมันมีมาแล้วทีนี้ไอ้ที่มันตึงเครียดท่านผู้ชมอะที่เห็นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าผู้นำของฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีโปแลนด์สเปนและก็ United Kingdom สหรัฐอาณาจักรนะครับไปหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีเมเตเฟรดริกสันเกี่ยวกับเรื่องของแถลงการณ์เพื่อจะยืนยันว่าเฮ้ยไอ้เกาะเนี้ยเขาใช้คำว่า mineral rich นี่โอ้โหร่ำรวยแร่ธาตุแร่แร่แร่อาหารหายากนะนะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นของชาวเดนมาร์ก belongs to its people เป็นของชาวกรีนแลนด์นะครับโอ้โหแล้วเฟรดริกสันเนี่ยใช้คำว่าเฟรดริกสันเฟรดริกสัน warned that a ยู เอส takeover would amount to the end of NATO ถ้าสหรัฐทำแบบนี้นะครับ NATO พังแน่นอนแหลกเหลวแน่นะครับแหลกเหลวแน่นอนเพราะว่าเดนมาร์กอยู่ในนาโต้สหรัฐอเมริกาก็อยู่ในนาโต้นะครับเดนมาร์กอยู่ในนาโต้สหรัฐอเมริกาอยู่ในนาโต้ดังนั้นเนี่ยซัดกันเองในนาโต้หรือเปล่าแล้วเมื่อคืนทรัมป์ออกมาด่ากราดนาโต้นะครับออกมาด่ากราดนาโต้เลยหลังจากที่ชาติสมาชิกทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสมาชิกนาโต้หมดเลยยุโรปเลยนะครับองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือนะโอ้โหนี่น่าสนใจฮะท่านผู้ชมน่าสนใจนะครับขณะเดียวกันเนี่ยใช่ถ้านาโต้พังเนี่ยเรียบร้อยเลยครับคุณทศวาเกนบอกว่าปกติโลกมีข่าวเดี๋ยวนะปกติโลกมีข่าวประธานาธิบดีสหรัฐเป็นแบบนี้เป็นประจำไหมครับคือจริงๆมันมีประเด็นเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าที่จะเป็นแบบนี้มันไม่มีฮะ เออที่จะเป็นแบบนี้มันมันมันไม่มี ไม่ค่อยมีอ่ะใช้คำว่าไม่ค่อยมีกันแล้วกัน นะครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีนะดังนั้นที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวผมปิดท้ายสั้นๆนิดนึง จะมาอัปเดตเรื่องนี้นี่แหละ ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เนี่ย อ๋อบอกก่อนว่าใครพลาดอาจารย์เดชาเรื่องบิ๊กโจ๊กทำไมตามย้อนหลังไปกด subscribe นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ใน TikTok ฝากไปกด subscribe ไปดูเองนะครับ ทางเดียวเท่านั้นนะครับที่ไปดูย้อนหลังได้ เล่าเรื่องบิ๊กโจ๊ก สุดๆอะผมบอกได้แค่นี้ ฟังเอาเอง ฟังเอาเอง พี่ชายของผมอาจารย์เดชา กฤติวิทยานันท์ <laughs> ไปดูเองนะครับเมื่อตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา คนก็ชอบผมผมคุยกับอาจารย์เดชาสนิทกัน ไปดูย้อนหลังเอานะครับ ทางเดียวเท่านั้นฟังที่ไหนก็ที่บอกไงครับว่าบ้านแดงอาร์ตเอกรัฐไง บ้านแดงอาร์ตเอกรัฐครับบ้านแดงอาร์ตเอกรัฐครับไปกด subscribe ได้เลยครับ อย่าเล่นช่องทางเดียวเพื่อนๆ คือผมจะเล่าให้ฟังนะนิดนึง รายการทางบ้านแดงอ่ะ วาย โอ ยู อ่ะ วาย โอ ยู ที ยู บี อี อ่ะ มันเป็นมันเป็นช่องทางพรีเมียมคุณภาพรายการดีๆอยู่ในนั้นเต็มเลย ขอโฆษณารายการผมก็อยู่ในนั้น ลองไปฟังดู บทสัมภาษณ์เปิดใจบิ๊กโจ๊กอะไรต่างๆไปดูลองไปดูดูครับเพื่อนๆ ชวนไปกด subscribe บอกได้เลยครับ ลองเปลี่ยนจาก TikTok อ่ะไปบ้านแดงบ้าง อันนี้จริง ลองดูลองดูฝากนิดนึงฝากกด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆนะครับ นะทีนี้นิดนึงนะปิดท้ายนิดนึงมาสั้นๆเพื่อนๆ พรุ่งนี้เนี่ย น่าจะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วง ค่ำๆบ้านเรานะ นะครับค่ำๆบ้านเรา ศาลสูงหรือ Supreme Court ของสหรัฐเนี่ย นะครับ จะพิจารณา จะพิจารณาประเด็น เรื่องของการที่มีภาคเอกชนร่วมกับทางผู้ว่าการรัฐ ไปยื่นเรื่อง ต่อศาล ว่า กระบวนการในการออกมาตรการภาษี tariff reciprocal tariff ของทรัมป์เนี่ย มันขัด ต่อรัฐธรรมนูญ ขอโทษขัดต่อกฎหมายการให้อำนาจฉุกเฉินในทางเศรษฐกิจการค้าของสหรัฐอเมริกา นะครับ หรือไม่ อาจจะพิจารณาหรืออาจจะ ฟังรับฟังความเห็นเพิ่มเติมต่อเดี๋ยวรอดูก่อน แต่ภายในเดือนมกราคมเนี่ยน่าจะน่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะมีคำตัดสินออกมาคำพิพากษาออกมา นะครับ เดี๋ยวรอดู เอ่อ เอ่อ ศาล อันนี้ศาลฎีกา ศาลฎีกา อันนี้ศาลฎีกา อ่า ศาลนี้ศาลฎีกา นะครับ ศาลฎีกา ต้อง ใช่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ก็แวะมาอัปเดตสั้นๆนะครับท่านผู้ชมนะ แวะมาอัปเดตสั้นๆ กันสักนิดนึง น่าจะพอมองเห็น นะ น่าจะพอมองเห็นนะ กัมพูชาไปหาเรื่องราวนิดๆ เหมือน เหมือน เหมือนเขาจะขัดขัดกันเรื่องดินแดนนิดๆฮะ เดี๋ยวรอเช็คก่อน เดี๋ยวรอเช็คก่อน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แวะเข้ามาสั้นๆนะท่านผู้ชมเพราะไม่ค่อยสบายนิดนึง พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตื่นเช้าเพราะว่ามีนัดกับนักการเมืองสามท่าน หัวหน้าพรรคใหญ่หนึ่งพรรคนะครับ แล้วก็ หัวหน้าพรรคเล็กหนึ่งพรรค มีไหม ประมาณนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า เข้มข้น ตูมตาม ขนาดไหน โอเคไหมฮะ โอเคครับ ประมาณนี้มามาสักเกือบๆครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆครับสั้นๆเนาะพรุ่งนี้เราพบกัน พรุ่งนี้เราพบกันนะครับ ยังดีที่มารอขอบคุณมากครับพรุ่งนี้พบกันนะเพื่อนๆนะ ช่วงหัวค่ำเหมือนเดิม นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ ฟาวิทพลัสอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี และรู้เท่าทันทุกข้อมูลข่าวสาร ผลิตภัณฑ์วิตามิน บี รวม นิวฟาวิทพลัสช่วยเสริมสร้างวิตามิน บี ช่วยเสริมสร้างร่างกายลดอาการเหน็บชาและโลหิตจางผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดดิวเจริญฟาร์มาซูติคอลครับ โอเคพบกันพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆครับทุกคนครับ เพลียมากพักผ่อนน้อยสวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมไปกด subscribe ได้ที่ YouTube อาร์ต เอกรัฐนะครับ YouTube อาร์ต เอกรัฐภาษาไทยเลยฮะ ช่อง YouTube ชื่อ อาร์ต เอกรัฐเลยครับเพื่อนๆครับ เพจ อาร์ต เอกรัฐด้วยครับผมนะครับทุกคนครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆครับกด subscribe ได้เลยครับ